น้ำปลาหวานยั่วๆจ้า เคี่ยวน้ำตาลก่อน ไฟอ่อนๆนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยใส่หอมซอย สูตรป้าปุ๋มจ้า สูตรป้าปุ๋ม เติมน้ำไปนิดนึง น้ำร้อนก็ได้นะจ๊ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายนะจ๊ะ ใช้ไฟอ่อนเท่านั้นจ้า แล้วใส่หอมซอย เคี่ยวไปเรื่อยๆอีกเหมือนเดิม ตักดู นี่ หอมสลดแล้วนะเนี่ย โอเค พอได้ พอได้ อีกสักนิดนึง ได้ที่ละ ได้ที่ละจ้า แล้วก็ใส่พริก พริกซอย เคี่ยวต่อ ตามด้วยน้ำปลา แล้วเดี๋ยวชิมรสดูนะ อย่าให้มันเค็มเกิน เค็มกำลังดี นัวๆ ตามด้วยกุ้งแห้งจ้า วันนี้ใช้กุ้งแห้งสีขาว แล้วก็เคี่ยวต่อไปอีกสักนิดนึง สักพักหนึ่งอะ อย่าให้มันแห้งเกิน เดี๋ยวมันเย็นแล้วมันหนืดข้นเกิน ไม่มีน้ำ แม่ชิม อ้าว ยายชิม ยายชิมสิ โอเคไหม เอ้ย ยายบอกโอเค โอเคไหม
โอเค
ได้ที่แล้วปิดไฟจ้า นี่
ข้าวอยู่กัน
ปล่อยไว้ให้เย็น เดี๋ยวก็จะหนืดๆ ข้นๆ ขึ้นมาอีกหน่อย
อ๋อ แค่นี้ก็พอ
ยายบอกแค่นี้พอละ ต้องเชื่อยาย น้ำปลาหวานยั่วๆ เสร็จแล้วจ้า ใครสนใจทักมา แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครสนใจ เขาทำกินเอง